ท่านเปาโล ท่านได้เผยพระวจนะแด่สาวกของท่านทิโมธี ท่านเปาโลท่านได้สอนพระวจนะคำของพระเจ้า แด่ทิโมธีสาวกของท่าน อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ และท่านเปาโลเห็นว่าทิโมธีนี้ สามารถที่จะ รับใช้คริสตจักร ของพระเยซูคริสต์เจ้าได้ เพราะว่าทิโมธีได้อยู่ในทีมงานการประกาศข่าวประเสริฐของท่านเปาโลอัครทูต ได้เรียนรู้ ชีวิตของทิโมธีนี่อยู่ในสายตาของท่านเปาโล ทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืนการกินการอยู่ การใช้ชีวิต ทิโมธีนี่ฝึกฝนแล้วก็เรียนแบบ พ่อฝ่ายจิตวิญญาณคือท่านเปาโล เราเห็น ในบทที่1ทิโมธีนี้ ที่ท่านเปาโลได้วางรากพระวจนะของพระเจ้าเกี่ยวกับพระเจ้า นะครับ นั่นก็คือ ในข้อที่17พระมหากษัตริย์ ผู้ทรงดำรงอยู่นิรันดร์ ผู้เป็นองค์อมตะ และไม่ทรงปรากฏแก่ตา ผู้เป็นพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียว ขอพระเกียรติและพระสิริจงมีแด่พระองค์สืบๆไปเป็นนิจอาเมน ผมชอบในอมตธรรมร่วมสมัย อมตธรรมร่วมสมัย บัดนี้ขอพระเกียรติและพระสิริมีแด่จอมราชันองค์นิรันดร์ผู้ทรงอมตะ ว้าว ในอมตธรรมร่วมสมัยนี้ ได้ พระวจนะของพระเจ้าที่เปาโลสอนทิโมธีสาวก ว่าพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าที่ข้าพเจ้าแบ่งปันที่ข้าพเจ้าสอนที่ข้าพเจ้าบอกพระลักษณะของพระเจ้าแด่ทิโมธี ลูกรักเอ้ยพระเจ้าเนี่ยพระเจ้าพระยาเวของเรา คนอิสราเอลเนี่ยพระองค์เนี่ย คือจอมราชันองค์นิรันดร์ ว้าวอันนี้ตรงกับพระคัมภีร์ต้นฉบับ ภาษากรีก คือพระเจ้าพระองค์ทรง อำนาจ การปกครองและเราพบความจริงว่าพระเจ้านั้นทรงเป็น กษัตริย์องค์บริสุทธิ์กษัตริย์ยิ่งใหญ่สูงสุดที่ทรงปกครองโลกนี้ปกครองทุกประเทศปกครอง มนุษยชาติทุกเผ่าพันธุ์ทุกภาษา อาเมน คนอิสราเอลจะได้ พระวจนะการสอน ใน พระวจนะพระคริสตธรรมคัมภีร์เดิม นะครับ ในเบญจบรรณ5 เล่ม คนอิสราเอลจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับพระวจนะของพระเจ้า และคนอิสราเอลได้เรียนรู้ว่าพระเจ้าเป็นเช่นไร เปาโลได้สอนสาวกทิโมธี ท่านเปาโลอัครทูตท่านได้สอน แก่สาวกของท่าน คือทิโมธี สอนเรื่องของพระเจ้า ท่านได้สอนถึงพระลักษณะของพระเจ้า แด่ทิโมธี และทิโมธีนี่ คือแม่นี่เป็น คนยิวนะเชื้อสายฮีบรู แต่ว่าพ่อของทิโมธีนี่เป็น ชาวกรีก เปาโล มั่นใจเลยต้องให้ทิโมธีสาวกนี้เข้าสู่นัด ตาม กฎหมายของโมเสสเพื่อว่าจะไม่มีคำติ จากคนยิว เพราะว่าพ่อของทิโมธีนั้นเป็นกรีก ทิโมธีก็น้อมรับ เชื่อฟัง สรรเสริญพระเจ้า ทิโมธีได้รับการเลี้ยงดูได้รับการสอนและก็จนทิโมธีนี่ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพ่อฝ่ายจิตวิญญาณพี่น้องท่านต้องมีพ่อฝ่ายจิตวิญญาณนะครับ เพื่อว่าเราจะได้รับพระพรชีวิตผมได้รับพระพรเพราะว่า ผมเชื่อฟังพ่อฝ่ายจิตวิญญาณ ศิษยาภิบาลคริสตจักรล้านนาที่ผมอยู่ที่เชียงใหม่ เราจะได้รับพระวจนะเราจะได้รับการฟูมฟักการสอนเราจะได้รับการเอาใจใส่เราจะได้รับการ เรียนรู้เข้าใจและเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณ คริสเตียนนี่ ไม่รู้ว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์ทั้งหมดมีกี่เล่ม เปิดพระคัมภีร์ไม่ค่อยถูกต้องไปเปิดหน้าสารบัญอยู่ตรงไหน พระธรรมอาโมสอยู่ตรงไหน จำเป็นนะครับที่เราต้องฝึกฝน ทิโมธีได้รับการฝึกฝนโดยเปาโล ท่านเปาโลได้ฝึกฝนได้ฝึกฝนได้ฝึกฝน แล้วก็ได้บอกและใน2ทิโมธีท่านเปาโลก็ได้พูดถึง บอกว่าให้ใส่ใจ อย่าไปที่จะรู้สึกลบหรือเกรงกลัวว่าเขาเป็นคนอายุน้อยเป็นคนหนุ่มแต่ให้ใส่ใจในของประทานในการรับใช้พระเจ้าให้ที่จะจำเริญขึ้นทวีมากขึ้นถวายพระเกียรติพระเจ้าเพื่อเกิดผลมากเพื่อถวายพระเกียรติพระเจ้า และใน1ทิโมธีนี้ ท่านเปาโลก็ได้ชูใจได้สอนได้บอกเรื่องนี้ด้วย ให้ทิโมธีมีใจกล้า นะครับ ใน ตอนนี้ ก็อยากจะพูดคือท่านเปาโล ได้สอนถึงพระเจ้าแท้ โจรทิโมธีนี้ได้ มีพระวจนะคำพระเจ้าที่ชัดแจ้งที่ชัดเจนและเติบโต มากพอถึงระดับเป็นศิษยาภิบาลหนุ่มได้ เพราะฉะนั้น การเรียนรู้การเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณ เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ใน1ทิโมธีบท1ในข้อที่14ข้อที่14บอกว่าแต่พระคุณ ขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นมีเหลือล้น สำหรับข้าพเจ้า นี่ฉบับ ภาษาไทยพระคริสตธรรม2011นะครับ อ่านใหม่ข้อที่14แต่พระคุณขององค์พระผู้เป็นเจ้าของเรานั้นมีเหลือล้น อะไรเหลือล้นครับพระคุณของพระเจ้า ท่านเปาโลสอนสาวกทิโมธี พระคุณของพระเจ้า มีเหลือล้นสำหรับข้าพเจ้า โอ้และพระวจนะตอนนี้ก็ชูใจเราชูใจข้าพเจ้ามาก โอ้พระเจ้าขอบพระคุณพระองค์นะ พระเยซูเจ้าข้าโอ้พระบิดาขอบพระคุณพระองค์ พระคุณพระเมตตาของพระองค์มีมากมายมีเหลือล้นต่ออิสราเอลต่อทุกคนที่ยำเกรงที่รักที่เคารพ ในพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ อาเมน รวมทั้งความเชื่อ รวมทั้งความเชื่อ และความรัก ซึ่งมีอยู่ในพระเยซูคริสต์ ข้อ15คำกล่าวนี้สัตย์จริง และสมควรแก่การรับไว้อย่างยิ่ง คือว่าพระเยซูคริสต์ เสด็จมาในโลก เพื่อทรงช่วยคนบาปให้รอดและในพวกคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอก2011ใช้ภาษาไทยคำว่าตัวเอ แต่ในอมตะธรรมร่วมสมัยใช้คำว่า เป็นตัวร้าย ข้าพเจ้านี่ตัวร้ายเลย ทิโมธีลูกเอ๋ย ข้อที่16แต่เพราะเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงได้รับพระเมตตาเพื่อว่าพระเยซูคริสต์จะได้ทรงสำแดงความอดทนอย่างยิ่งต่อข้าพเจ้า ซึ่งเป็นตัวเอนั้นเพื่อเป็นแบบอย่างแก่คนทั้งหลายที่จะเชื่อในพระองค์แล้วได้รับชีวิตนิรันดร์ เอเมน ในพระวจนะตอนนี้ เปาโลได้สอนสาวก ทิโมธีได้รับคำสอนเกี่ยวกับเรื่องพระเจ้า ทิโมธีนี้ได้เรียนรู้จากพระเจ้าพระยาเวห์ ใน พระคัมภีร์พันธสัญญาเดิม ใน ธรรมบัญญัติของโมเสส คนยิวนี่เขาจะเข้าไปในสบาโตทุกสบาโตทุกเข้าไปในธรรมศาลาวันสบาโต เขาจะเคร่งครัดเขาจะไม่ขาดสบาโต ถ้าคนยิวถ้าใครขาดวันสบาโตนี่ก็จะเป็นที่ สังเกตได้เด่นชัดมากแล้วก็น่าละอายมาก คนยิวนี่เขาจะเรียนรู้จากพระเจ้า มีคำคำหนึ่งในภาษาฮีบรู คำว่า เอโลฮิม มีคำภาษาฮีบรูที่บอกว่า พระเจ้าคือเอโลฮิม มีคำในภาษาฮีบรูที่บอกว่าพระเจ้าคืออโดนาย มีคำที่บอกว่าพระเจ้าคือ พระเจ้าผู้เป็น พระเจ้าสำแดงพระองค์ บอกกับโมเสสโมเสสพบพระเจ้าที่พุ่มไม้นั้น พระเจ้าบอกโมเสสว่าพระเจ้าพระองค์นั้นทรงเป็นพระเจ้า เราเป็นผู้ซึ่งเราเป็น เอโลฮิม เอโลฮิมเหนือเอโลฮิม เราพอจะเข้าใจ ภาษาไทยที่บอกว่าพระเจ้า ภาษาไทยนี่ก็พระเจ้ามีพระมากมาย เป็นหมื่น เป็นหมื่นพระ มีพระมาก พระเอเชียในทวีปเอเชีย พระเจ้า ในตำนานในประวัติของประเทศอินเดียโอ้มีพระเยอะ พระของจีนก็มีเยอะโอ้มีพระเยอะ ฝรั่งก็มีพระมีเทพเจ้ามีพระมากมาย แต่ว่าพระเจ้าเที่ยงแท้ พระเจ้าที่เป็นพระเจ้าจริงๆพระเจ้าที่เป็นพระเจ้าเที่ยงแท้ ที่ทรงฤทธิ์อำนาจ พระเจ้าที่ทรงสร้างฟ้าสวรรค์กัลปักจักรวาลที่พระเจ้าทรงสร้างสรรพพืชสรรพสัตว์พระเจ้าเที่ยงแท้พระองค์เดียวพระเจ้าเที่ยงแท้เหนือพระทั้งปวงเหนือพระทั้งหลาย ในภาษาฮีบรูใช้คำว่าเอโลฮิม เอโลฮิมเหนือเอโลฮิมเอโลฮิมแท้เหนือเอโลฮิมทั้งหลาย เพราะว่าฮีบรูก็ใช้คำว่าเอโลฮิม เมื่อ กล่าวถึงพระเจ้า แต่ว่าชัดเจนคำว่าพระยาเว ส่วนมากแล้วคนฮีบรูเชื้อสายยิว จะ รู้จักพระนามนี้อย่างชัดเจน อาเมน ทิโมธีก็คงได้รับความเข้าใจเห็นภาพชัดเจน ว่าพระเยซูคริสต์เจ้าภาษาฮีบรู พระนามพระเยซูนี่คือเยชัว เยชัว นะครับ ทิโมธีเข้าใจ รู้จักพระเยซูคริสต์เจ้า เปาโลได้วางรากฐานพระวจนะ ของพระเจ้า และทำให้ทิโมธีได้เรียนรู้ เพราะฉะนั้น เราที่เป็นสาวกผมเป็นสาวกคนหนึ่งของพระเยซูคริสต์เจ้านะครับเหมือนท่าน เราผู้เป็นสาวกเราต้องเข้าใจเราต้องรู้จักพระเจ้า พระลักษณะของพระเจ้าโอ้สรรเสริญพระเจ้าพระเยซูมาสอนพระเยซูมาเทศนาพระเยซูมาเปิดเผยพระลักษณะของพระบิดา โอ้พระบิดานี่ทรงประเสริฐพระบิดานี่ทรงน่าเคารพน่าสรรเสริญสวยงดงามบริสุทธิ์ยิ่งโอพระสิริยิ่งสรรเสริญพระเจ้า คนฮีบรู เขารู้จักพระเจ้า โดย พระคัมภีร์5เล่มที่เป็นหัวใจสำคัญ เบญจบรรณนั้น เขาเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าเมื่อเขาจำความได้ คนฮีบรูเมื่ออายุ12จะเป็น เรื่องสำคัญต้อนรับวัยใหม่ นะครับเพราะว่าชีวิตเขาจะสู่ความเป็นผู้ใหญ่เมื่ออายุครบ12ปี นะครับ คนฮีบรูได้เข้าไปในธรรมศาลาทุกๆสะบาโตและเรียนรู้จักพระเจ้าพี่น้องรู้ไหมว่า เขารู้จักพระเจ้าว่าพระเจ้านี่ ทรงกริ้วช้า พระเจ้านี่ทรงพระเมตตาคุณ พระเจ้านี่ทรงที่จะ สัตย์ซื่อ รักษาพระสัญญา คนยิวคนฮีบรูนี่เรียนรู้พระลักษณะนี้ทั้งหมดขอบคุณพระเจ้าเมื่อเช้านี้ผู้รับใช้พระเจ้าพี่ทำนองนำเรานมัสการสรรเสริญพระเจ้าหมื่นเหตุผล โอ้แต่ว่าเมื่อพระองค์ตีสอนเมื่อพระองค์พิพากษาโอ้ข้าพเจ้า ยำเกรงข้าพเจ้ารู้สึกเกรงกลัวพระองค์ยิ่งนักโอ้พระองค์ คนฮีบรูนี่ไม่สงสัยเลย โยนาอยู่ในท้องปลาใหญ่ได้3 วัน คนฮีบรูนี่เข้าใจและก็รู้ว่าเอโนกนี่ ดำเนินชีวิตสนิทกับพระเจ้าและวันหนึ่ง พระเจ้าทรงรับเอโนกนี่ขึ้นไปทั้งโดยที่เอโนกไม่ตาย คนฮีบรูนี่ได้เรียนรู้โมเสสพบพระเจ้า เขาได้เรียนรู้และรู้จักพระเจ้า และพระเจ้าก็ทรงที่จะ มีคำตรัสบอกผู้รับใช้ ไม่ว่าจะเป็นโมเสสไม่ว่าจะเป็นอิสยาห์ ไม่ว่าจะเป็นเอลียา พระเจ้าบอกว่าให้บอกให้สอน เพื่อประชากรของเราจะได้รู้ พระเจ้าบอกโมเสสให้สอนคนอิสราเอลเขาจะได้รู้ ว่าโลหิตของลูกแกะที่ทาที่ประตูวงกบนั้น คนฮีบรูนั้นได้รับการยกเว้น ได้สวัสดิภาพได้ปลอดภัยและได้ออกจากการเป็นทาสในอียิปต์ เปาโลอัครทูตได้สอน พระลักษณะพระเจ้าพระเกียรติพระสิริของพระเจ้า เป็นความจริงพี่น้อง เมื่อเรารู้จักพระเจ้ามากเราจะยิ่ง สรรเสริญพระเจ้ามาก เราจะประสบการณ์เหมือนเปาโล โอ้พระเจ้าข้าพเจ้าซาบซึ้ง ใน พระคุณพระองค์ ในความรักของพระองค์ ข้าพเจ้าคุกเข่าอับบาพระบิดาเจ้าข้า ในความรักในความกว้างในความยาวในความลึก ทิโมธีได้รับคำสอน และ ทิโมธีสาวกได้รู้จักพระเจ้าอย่างชัดแจ้ง ในข้อที่12 1 ทิโมธีบทที่1ข้อที่12ข้าพเจ้าเปาโลขอบพระคุณพระเยซูคริสต์ องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้าเพราะพระองค์ทรงเห็นว่าข้าพเจ้าไว้ใจได้จึงทรงแต่งตั้งข้าพเจ้าให้ทำพันธกิจของพระองค์ 13 แม้ว่าเมื่อก่อนข้าพเจ้าจะเป็นคนหมิ่นพระเกียรติข่มเหงและทำการรุนแรงแต่ข้าพเจ้าก็ยังได้รับพระเมตตาเพราะข้าพเจ้าทำไปด้วยความโฉดเขลา เพราะความไม่เชื่อ นี่เป็น คำพยานที่เปาโลอัครทูต ได้เป็นพยาน ได้สอนคริสตจักรทั้งหลายและก็ได้สอนทิโมธีสาวก ในกิจการบทที่ 22 เปาโลได้เป็นพยานเปาโลได้พูดเป็นพยานต่อ คนฮีบรูต่อประชาชน ถึงที่มา ถึงรากเหง้าชีวิตของเปาโล ว่าเปาโลเกิดที่ไหนเป็นลูกของใครเปาโลก็ได้เป็นพยานถึงชีวิตตัวตนของท่าน ว่าท่านเป็นคนยิว และอาจารย์ที่สอนท่านเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากใน คนชาติฮีบรูสมัยนั้นอาจารย์กามาลิเอล อาจารย์ท่านเปาโลได้เป็นพยานได้พูด และเรารู้ว่าชีวิตของเปาโลนั้นอยู่แถวหน้า ของศาสนายูดาห์ เปาโลนี่อยู่แถวหน้า เปาโลนี่เป็น1 ใน 5ก็กล่าวเช่นนี้ได้ท่านอยู่แถวหน้าที่เป็นผู้นำของศาสนายูดาห์และอาจารย์ที่มีชื่อเสียงมาก อาจารย์ที่เป็นนักวิชาการสมัยนี้ใช้คำว่านักวิชาการใช่ไหม professor มากกว่า professor มากกว่าด็อกเตอร์มากกว่านักวิชาการสุดยอด อาจารย์กามาลิเอลนี่เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมากเปาโลเป็นลูกศิษย์ ได้เรียนรู้อย่างละเอียดชัดแจ้ง และเป็น ผู้สอน เป็นแถวหน้า และเปาโลมี ความกระตือรือร้นเดือดเนื้อร้อนใจมาก ที่คนฮีบรูติดตามพระเยซู เปาโลซาโลชื่อเดิมซาโลนั้นที่จะมีความกระตือรือร้นเดือดเนื้อร้อนใจแล้วก็ที่จะจัดการ เพื่อ ศาสนายูดาห์ เพราะฉะนั้นเปาโลได้บอกว่าข้าพเจ้านี่คือตัวเอ อมตะธรรมร่วมสมัยบอกว่าข้าพเจ้านี่เป็น ตัวเอกชั่วร้ายมาก แต่ตอนนี้ ท่านเปาโลได้บอกว่า เพราะว่า ข้าพเจ้าทำไปด้วยความโฉดเขลา ผมคิดถึงชีวิตของผมนะ ผมต้องคุกเข่าแล้วก็ต้องอธิษฐาน ทูลกับพระองค์โอ้ข้าแต่พระเจ้าหลายครั้งที่ข้าพระองค์โฉดเขลา หลายครั้งที่ข้าพเจ้าไม่รู้พระวจนะ ไม่รู้น้ำพระทัยพระองค์ โฉดเขลาจริงๆทำไมข้าพเจ้านี่โง่มากโอ้พระเจ้าข้าพเจ้าได้โฉดเขลาได้ทำสิ่งที่ น่าละอายมาก ยกโทษให้ข้าพระองค์ด้วยเถิด สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าพระองค์มีพระเมตตาคุณ ผู้ใดก็ตาม ถ้าหากว่าเขาไม่รู้ พระเจ้ามีพระเมตตาสรรเสริญพระเยซูพระองค์อธิษฐานให้ทหารโรมัน พระบิดาเจ้าข้ายกโทษให้ข้าด้วยเถิดเพราะว่าเขาไม่รู้ เขาทำไปเขาตอกตรึงข้าพเจ้าที่กางเขนเพราะว่าเขาไม่รู้ และสรรเสริญพระเจ้าพี่น้องความจริงในสังคมปัจจุบันของเรา ทุกสังคม ของมนุษยชาติ ทุกองค์กรทุกหน่วยงานถ้าไม่รู้ ไม่คอขาดบาดตายไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่ใช่ น่าอภัยให้ได้ถ้าไม่รู้ ก็เห็นสังคมเป็นเช่นนั้น ขอบพระคุณพระเจ้า สิ่งหนึ่งในคริสตจักร ในผู้เชื่อ นั่นก็คือข้อที่ 18 19 1 ทิโมธี ที่ได้กล่าวและขอกล่าวซ้ำ นั่นก็คือ ตามคำเผยพระวจนะซึ่งเล็งถึงทิโมธีเพื่อว่า พระวจนะข้อความเหล่านี้จะช่วยทิโมธีสู้รบได้ดี อันนี้ประการหนึ่งสู้รบได้ดีสู้รบต่อสู้ได้ดี ประการที่สอง เปาโลอัครทูตสอนทิโมธีสาวกให้ยึดความเชื่อไว้ และรักษาจิตใต้สำนึกจิตใต้สำนึกคือ รู้จักดีชั่วชอบธรรม รู้จักคือมโนธรรมจิตใต้สำนึกรักษาให้ดีเพื่อ รักษา ชีวิตคริสเตียน รักษาการเป็นประชากรของพระเจ้ารักษาการเป็นสาวกเพราะว่า สิ่งเหล่านี้หลายคนละทิ้งไป เพราะฉะนั้น การที่เราทั้งหลายจะยึดมั่นในความเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้า สำคัญหลายครั้งผมอธิษฐานกับพระเจ้านะครับพระองค์ขอโปรดประทานกำลังความเชื่อให้ข้าพระองค์ มากขึ้น มากขึ้น เดี๋ยวนี้อธิษฐานก็จะขอแบบนี้ด้วย โอ้พระเจ้าโปรดประทานความรักเติมเต็ม เพื่อว่าข้าพระเจ้าจะได้เห็นความรักของพระเยซูมากขึ้นชัดเจนมากขึ้น อยากจะตอบสนองความรักของพระองค์ อาเมน ในจดหมายทิโมธีนี้ ขอดูข้อที่3ข้อที่1ข้อที่3ขณะที่ข้าพเจ้าไปยังแคว้นมาซิโดเนียนั้นข้าพเจ้าขอร้อง ให้ท่านคือทิโมธี อยู่ที่เมืองเอเฟซัสต่อไปเพื่อจะได้กำชับบางคน ไม่ให้สอนผิดแปลกไป และไม่ให้สนใจในเรื่องเทพนิยายต่างๆ และเรื่องลำดับวงตระกูลที่ไม่รู้จบสิ้น ซึ่งก่อความขัดแย้งมากกว่าการทำราชกิจของพระเจ้าโดยความเชื่อ แต่เป้าหมายของการกำชับนั้นก็คือความรักที่มาจากใจที่บริสุทธิ์ จากมโนธรรมจิตใต้สำนึกรู้จักดีรู้จักชั่ว จิตมโนธรรมที่ดีและจากความเชื่อที่จริงใจ ข้อ6บางคนหันออกจากเป้าหมายเหล่านี้ ไปสู่การพูดที่ไร้สาระเขาทั้งหลายอยากเป็นอาจารย์สอนธรรมบัญญัติทั้งๆที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพูดหรือยืนยัน ตอนนี้เปาโลท่านได้สอน เกี่ยวกับ ใน จิตวิญญาณในเรื่องความเชื่อ เพื่อสาวกทิโมธี จะได้มี พระวจนะแท้จริง เพื่อ ในการสอน คริสเตียนที่คริสตจักรที่เอเฟโซ ผมขอพูดแบบนี้1ทิโมธี2ทิโมธี อัครทูต เปาโลท่านได้เขียน ไปถึงทิโมธี ในขณะที่ทิโมธีเป็น ศิษยาภิบาลหนุ่ม ที่คริสตจักรเอเฟซัส ท่านเขียน1ทิโมธี2ทิโมธีนี้ตามหลังไป ในคริสตจักรเอเฟซัสหรือเอเฟโซนั้นคริสตจักรมี การละสัมละสายมาก เพราะ ขาดความรู้ขาดพระวจนะแท้ของพระเจ้า และในยุคนั้นคริสตจักรยุคแรกนั้นก็มีคำสอนที่ผิด คำสอนที่แตกต่างไปจากพระวจนะแท้ ก็ปัจจุบันศตวรรษที่ 21 ในปัจจุบันคริสตศักราช 2023 ก็ต้องระวังคำสอน ที่ ไม่ใช่คำสอนแท้ พระคัมภีร์เราใช้คำว่าคำสอนเท็จ ขอพระเจ้าทรงช่วย คือผม ขอกล่าวย้ำว่า เปาโลอัครทูต ท่านได้สอนสาวกทิโมธี ใน พระวจนะคำพระเจ้าอย่างแท้จริงชัดแจ้ง จนทิโมธีนี้ได้เรียนรู้และเติบโตในฝ่ายจิตวิญญาณและสามารถ ที่จะ เป็นศิษยาภิบาลหนุ่มที่คริสตจักรเอเฟซัส โดยมีพระวจนะแท้ ที่เปาโล เบาใจ ว่าสาวกคนนี้ ได้ฝึกปรือ ได้พร้อม ในการสั่งสอนในพระวจนะแท้ เพื่อ ประชากรของพระเจ้าที่คริสตจักร เอเฟโซ